ครับสวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ มาบ้านแม่ใบเนาะครับ มาตามแนวทางนะครับ เพราะว่าพ่อแม่ใบกำลังทำพิธีเนาะครับว่า จุดธูปขอเจ้าที่เจ้าทางเนาะครับก็พอดีครับมาพอเป็นจำบุญอีกแล้วนะครับเนาะอืม ว่าแม่ใบเพิ่นสิได้ตัวใด มาฟัง ไปนำกันเนาะครับเนาะ
ถอดถอน คำสาปแช่ง อันเกิดจากข้าพเจ้า ได้เป็นผู้กระทำ หรือถูกกระทำ จากท่านทั้งหลายก็ดี ขอจงดับหมดสิ้นไป ให้ตั้งนะโมสามจบ นะโม อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต
ครับท่านผู้ชมครับ
อะระหะโต
แม่เป็นกำลังจะขอ
สัมมา
นะครับผมครับ
สัมพุทธัสสะ
กับเจ้าที่เจ้าทางครับท่านผู้ชมพี่น้อง นี่ครับ
แล้วท่องคาถา ตามจบ
นะครับเนาะ
ดังนี้
ครับ
ปะโต เมตัง ปะระชีวินัง
ครับ
สุกโตสุติ
ครับ แม่เป็นขอเจ้าที่เจ้าทางครับ
จิตตะมิตะ
สุขะโต
ท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวจังไปคุยกับแม่น้ำกันเนาะครับเนาะท่านผู้ชมครับ
จุติ จิตตะเม
นี่ล่ะบริเวณนี่ล่ะ
ค่ะ
ครับ
เจ้าที่เจ้าทางเพิ่นนี่ล่ะ
เจ้าที่เจ้าทาง
บ่ได้
ค่ะแม่
บริเวณบ้าน
เฮ็ดโดนแล้วก็เลยเฮ็ด
ครับแม่
เฮ็ดกันหน้าว่าซั่นดอก
อืม
อืม
ครับท่านผู้ชม นะครับเนาะ ครับ
แนวเด้อ
เป็นความเชื่อของแม่เพิ่นพี่น้องครับผม
ค่ะ
วางซั่นล่ะ
อืม
มันเสียส่วนบุคคลเนาะ
นั่นครับ
เปิด
บางคนก็หัวขวนเฮาอยู่
เปิดดวงเปิดลาภป่ะแม่
ฮะ เปิดโชคเปิดลาภก็
เปิดโชค
ค่ะ
เห็นกัน
เปิดลาภ
เปิดโชคเปิดลาภค่ะ
แม่น
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะครับ
แม่น
เอาครับ
บ่ฝันบ่อยู่ใจลางเด้อมันบ่อยู่แต่หลายเนาะ
ครับ
มันมันเข้ามาหลายเจ็ดแปดงวดแล้วจังซี่นะก็หมาย
ครับ
ก็เลยคิดว่าสิบ่เลยสิพักคันบ่เข้า ยูทูบ ขอ
ครับ
รอบนี้
ค่ะ
วัดพระพุ่นล่ะจุด
มันพระ
แต่ว่ายังบ่ฝันเนาะแม่เนาะ
ขอ แม่นบ่ฝันอีหลี
ค่ะ
อืม
เป็นได้ก็บ่ฝันอ้าวก็บ่
อืม
เอาแต่สิบหานี่คือมักแม่มักได้มาแต่ไสหรือจังไหนหรือขึ้นมัก
ฝันน่ะ คือมักอันพ่อใหญ่นี่มันซื้อหลายว่าหั่นมันบ่ออก
อ๋อเลขพอเลขพอเพิ่นได้
อ๋อครับ
เออเพิ่นไปเสี่ยงเซียมซีได้นะ
มาสิบห้า ผมเซ็นสิบสี่ได้สิบห้า
แม่น
โอ
มันเลย้บ่ออกอัน
ก็เลยมาตามงวดนี้
ก็เลยมาตามงวดนี้นะเลยซื้อ้ลอตเตอรี่เบิ่งซื้อ
โอ <laughs> อ่า
จักใบละหกใบเนาะกลับไปกลับมา
เอ่อลอตเตอรี่สิบห้าไอ้เลขสิบห้าเนาะแม่เนาะ
อืมอย่างละสามใบอืมซื้อเท่านั้น
อืม
ได้เท่านั้นตัวเดียว
จังไดยังอันพืชมักเอ้าก็มักเลขสิบห้าแต่บ่สิบ่เข้าบ่สูก็เลยวาจั่งซี้
ครับ
โอ้
อืม
ว่างั้นก็ซื้อแต่หกสามสามหกเนาะกับมีหยังก็สองเจ็ดสิ
อืม อืม
บ้านเลขที่เขาเจ้าตาย
ห่วย แม่
บ้านเลขที่
เลขปฏิทินงวดที่แล้วเขาตัวนี้นั่นแม่
ไหนล่ะ
สองสี่เก้าแม่
บ่ได้เบิ่งเนี่ย
นั่นแม่
ฮะ
นั่นแม่วันที่หนึ่งสองสี่เก้าแม่
แม่นนี่ติ
แม่นน่ะพ่อโอ้
สี่เก้า
แม่นแม่นนี่บ่เลขเก้าบ่
แม่น
โอ
แม่นค้รับ
นี่นะแม่
มันเป็นสองที่เก้า
เออ
อ่านี่แม่
เบิ่งวันที่สิบหกดูนั่น
นี่ครับ
อุ้ยห้า
วางฉัน
ท่านผู้ชม
ศูนย์
เลข
ฉันว่ามันเก่า
เลขปฏิทินบ้านแม่ใบ
อืม
โอ้ครับ
บ่ได้เบิ่งเนี่ยบ่ได้สังเกตพร้อม
สองสี่เก้านะครับเนาะ
เบิ่งวันที่สิบหกแล้วล่ะ
สิบหกไหมครับ ห้าเจ็ดแปดหรือห้าแปดเจ็ดแปดห้าเจ็ดครับท่านผู้ชม
ห่วยเขาเลขดังเลยตัวนี้
อืม
<laughs> เนาะ
นี่ครับปฏิทินบ้านแม่ใบงวดที่แล้วก็ สองสี่เก้าครับถ้าตีกับแม่นเดียววันที่สิบหกนี่ครับผมโอ้
เออ ที่
ก็ลองเบิ่งจ้ะ
เอาเออลองเบิ่ง
ลองเบิ่งสิ
นี่ล่ะตัว
<laughs> ใจเบิ่ง
ครับ
แม่ใบยัง
เอาเหลียวตายังคือตาดีแท้
แม่ใบยังบ่ฝัน
บ่ฝันอีหลียามระบาดก็บ่ฝันนี่นี่
เอา
เนาะนี่ดิปฏิบัติ
เอาว่า
เมื่อนัดเมื่อนัดหมอบอกแม่
<laughs> ห้องประวัน
มื้อนั้นหมอนัด
<laughs>
ยี่สิบสองสิงหานี่
ครับ เอา
อันนี้
อ๋อ
มาในฝันเนี่ยว่าเอ้าคือบ่ฝันตัวนะ
อืม ครับ
ก็ถามก็ถามดีดี
อ่าน้าแม่เนาะ
อืมเมื่อจุดจุดมื้อนี่ล่ะ
เลขถูกแม่เพิ่นจะจุดวัน อ่า
จังจังมันนั่งหลายมื้อหรอกเนาะ
วันพระ ครับผมแม่นอยู่แม่
แล้วก็วันที่อย่างนี้มื้ออื่นก็วันแม่พอดีเจ้าขอพ่อแม่
มืออื่นมืออื่นวันพระ
มื้อ
ว่ามื้ออื่น
ครับผม
ค่ะ
อืมอื่น
ขอรางวัลเนาะ
มื้อนี้ก็วันที่สิบเอ็ดค่ะมื้ออื่นวันพระค่ะ
เออมื้ออื่น วันพระเนาะ
แม่นค่ะ
ขอ
อ่า
อันนี้
ครับ
แต่ว่าบ่ได้เฮ็ดโดนเฮ็ดกันนะฉัน้ว่าลืมเจ้าที่บ่ว่าฉันเลยเฮ็ดกันเด้มันประหัด
โอ อ่า ครับ อืม
เฮ็ดแต่วันประหัด
ครับ
อืม
แต่เฮ็ดมาทุกทุกทุกที่ผ่านมานี่มันเข้าทุกงวดแหม
อืม
บัดมาผ่านมาลืมด้วยบัดนี้เอ้า
ครับผม อืม
อืม
ลืมจุดธูปบ่จุดกันนะพะนะ
อืม
เอาแม่เป็นหยังคือเฮ็ดวันพฤหัสพฤหัส
เขาเจ้าให้เฮ็ดแต่วันประหัสจุดธูปจุดหกดอก
อืม ครับ
อ๋อ
อืมวันอื่นบ่ได้
อืม
เอาวันประหัส
ทูบสิบหกดอกมันเนาะแม่
แม่นแล้วก็เอาก้อนเที่ยง
ทูบ ตอนเที่ยง
อืมตอนเที่ยง
อืม
โอ้ครับผม
แล้วเช้าก็ได้แต่ว่ามันแดดบ่จัดเออสิบเอ็ดนาฬิกา
<laughs> อ่า
ก้อนเที่ยงเขาให้ก้อนเที่ยง
ค่ะ
ครับ
เปิดโชคเปิดลาภเนาะค่ะ
แม่นขอพุ่มเจ้าที่เพิ่นสิแหม
แต่ว่าแม่ ครับ แม่ใบเพิ่นก็บอกเลยด้วยครับ
ผีบ้านผีเรียนนี่นะ
มัก ตัวเดียวนะแม่เนาะ
แม่นมักตัวเดียว
เพราะว่าแม่เพิ่นตามของพ่อเพิ่นไอ้ไปเซ็งซิมซี่มางวดที่แล้วครับพี่น้อง
เออ มาเขาหั่น
พ่อเพิ่นไปเซ็งซิมซี่สิบห้าได้หนึ่งหาเนาะแม่
อืม
หนึ่งหาหาหนึ่ง
ลอตเตอรี่มาเลยหยิบไว้เห็นเด้หยิบแล้วเอ้ากูคือมักเลขตัวนี้ซะ
<laughs> อ่า
มันบ้านเขามาอีกก็หยิบอีกที่บ้านหยิบ
หนึ่งหา ครับ
ยางละใบมันกลับไปก็มาเถอะ
แต่ว่าปฏิทินบันเป็นใบกับแม่นเลยครับ
<laughs> บ่เบิ่งจักเที่ยนะอันนี้ตาดี
<laughs> นะครับเนาะ ครับ จะเป็น
ลองตามเบิ่งเนาะ
หา หาหนึ่งก็ได้แม่แต่ว่ามันมันขีดตรงนั้นเป็นหา หานี่นะครับท่านผู้ชมนี่งวด งวดที่แล้วนี่ครับเห็นชัดป่ะครับ
อันผู้นี้บ่ช่วงบ่ได้สังเกตจักเที่ย
อืม
ครับ
เอออันนี้มันสิว่าออกเรื่อยๆพุ่นเนาะอ้าวหัวบ่ได้เบิ่ง
งวดวันที่หนึ่ง วันที่หนึ่งสิงหานี่นี่ครับ
ออกเรื่อยๆอยู่
จักเที่ย
สองสี่เก้านะครับหรือจะสี่เก้า
แต่ว่า
วันที่สิบหกนี่ครับ
อันผู้ว่ามันเข้ารอบนี้ติ
ห้าเจ็ดแปด
ต่อไปเบิ่งโลด
นะครับเนาะหรือจะเป็นหาหนึ่ง
ครับ
คันว่ามีประวัติมาหรอก <laughs> อืม
แปดหนึ่งแต่ว่าหาแปดนี่ชัด
ไอ้ที่อันนี้ประวัติมากแต่มันออกว่าซื้อเลยงวดรุ่น
ครับ
ตามปฏิทินเนี่ย
อืม
ต้องตามคนดอกกันคนเศร้าฝัน
<laughs> ตามปฏิทินแทนสิแม่
ตามปฏิทินก็เศร้าฝันเนาะ
เอาฝัน
ค่ะ
อืม
เอา
จะบ่ฝันอีกอยู่บ่ว่าแม่มือ
จังว่านี่เราเบิ่งก่อน
มื้ออื่นก็เป็นมื้อวันพระเนาะ
ใกล้มือเลยแม่
แต่ส่วนมากนี่เป็นไปปลายลายไปลายไปไปปลายมัน
ค่ะ ตอนนี้ก็เอาเลขมากไปก่อนเนาะค่ะแม่
เนี่ย
ค่ะเป็นเลข
หนึ่งห้าตัวเดียวเลยครับ
ลองเบิ่งตัวเดียวดอก
ตัวเดียวเนาะ
อ่าหนึ่งหนึ่งห้านั่น
ค่ะ
คือเราก็ต้องกลับคือเก่าล่ะ
เลขพอเพิ่นไปเสี่ยงซัมซี่ได้เนาะแม่
อืมคือกันกับเฮาคือสามหกแล้วก็หกสามคือเก่า
ค่ะ
มึงผู้ใดเขียนแล้วผู้สนใจเนาะอืมผู้นี้เดี๋ยวเห็นจังไดผู้นี้
จักไปเมื่อตาดียังไงบ่
ได้เห็น
แต่ว่ามันก็แปลกๆนะงวดมันตั้งที่สิบหกมันเป็นห้าเจ็ดแปดหรือห้าหนึ่งแปดก็ได้เพิ่น
อ่าแม่น
เออ
แม่นบ่ครับ
แต่ว่าเจ็ดกับห้านี่ที่กันอยู่
อืม ขี้กันอยู่
เออ
อ๋องวดที่แล้วกันนี้ครับ
อ๋อครับ นี่เนาะแม่เนาะ
จ้าจ้า
ครับ นี่ตัวมักนี่ครับท่านผู้ชมแม่ใบเพิ่นมานี่ครับมักหนึ่งหาหาหนึ่งนี่ครับผม
ได้
ตัวเดียวไปเพิ่นมาครับ
ได้เน้นลางเด้
เน้นล่าง
ได้เน้นลาง
เน้นล่างตัวเดียวบ่ครับ
แล้วฉันซื้ออัน
อืม
<laughs> ลอตเตอรี่หลายว่ะ
เน้นล่างเอาเพิ่น
เน้นเน้นลางเด้
เน้นล่างห้าหนึ่ง
อืม
ครับ
เน้นลาง
อืมครับ เน้นล่างครับแม่เพิ่นมาเน้นห้าหนึ่งเน้นล่าง
บ่ได้ฝันเด้อบ่ได้ฝันเด้อค่ะ
อ่า <laughs> อาจจะใกล้มือก็ได้เนาะแม่เนาะ
งาน
ถามมาอา
ย่างหลายมืออยู่
ครับ
เน้นล่างเนาะค่ะหนึ่งหาบ่แม่
จังมาฟัง
อืม
จังมาฟังน้ำแม่เพิ่นอีก
บ่หาหนึ่งเน้น
หาหนึ่งเนาะค่ะ
ที่หนึ่ง
ลาง
กับว่าแม่เพิ่นฝันตัวใดแต่ว่าเลขปฏิทินแม่เพิ่นงวดนี้ก็ห้าเจ็ดห้าแปดครับ
อืมครับ
ห้าเจ็ดแปดหรือหาหนึ่งแปดท่านผู้ชมครับ
ลองเบิ่งดิ
นะครับเนาะ
<laughs> ลองเบิ่งครับ
<laughs> ตาดีแค่ล่ะ
<laughs> อ่า
แล้วยายอยู่นี่หมดปีบ่เบิ่งจักเทื่อ
เอาครับแม่
เดี๋ยวไปว่าเก่าซีคือซีเก่า
<laughs>
อืม
แม่ขอบคุณครับ
ใจดีอยู่ จ้ะ
ครับ
เอาขอบคุณครับอ่า
สิพากันไปไสอ้าวสวัสดีจ้ะ
ครับ ครับ ขอบคุณครับแม่ครับ
เออ
นี่เนาะครับ เลขมักเนาะครับ เลขมักแม่ใบ แต่ว่าแม่ใบเพิ่นยังบ่ฝันเนาะครับ เลขมักนี่หนึ่งห้าห้าหนึ่งนี่ แม่ใบบอกล่างอย่างเดียวเนาะครับ เพราะว่าเพิ่น
ค่าน้ำผู้ที่นี่
จัดไว้หลายเนาะครับ ก็เลย
ได้ว่าผู้ที่นี่เก็บค่าน้ำ
ตามมางวดนี้เนาะครับ อืมแม่ใบเพิ่นว่าเนาะครับเนาะ
ฮะ
เอาแคปหน้าจอครับ
เอามัน
เดี๋ยวคลิปหน้าก็สิมาตามเลขธูปของแม่ใบเนาะครับ
เจ็ด บวกสามเจ็ดบวกสามได้ร้อยเดียว
คลิปนี้ขวัญฟ้า
เจ็ดบวกสามเจ็ดบวกสาม
สวัสดีครับผม
เจ็ดบวกสามเจ็ดบวกสามก็เป็นสิบเนาะ
ได้ร้อยเดียวนะ
ไปกับบรรยากาศ
มันเอาร้อยนึงเขียนว่า
ทำพิธีของแม่ใบเนาะครับ
เงินหลังหนึ่งเจ็ดสิบเจ็ดบาทเงินหลังหนึ่งมันสามสิบสามบาทเป็นเท่าไหร่
อันนี้ก่อนเจ็ดสิบเจ็ดกับเจ็ดสิบสาม